ครับมาตามคำเรียกร้องที่พ่อแม่พี่น้องฝันหาครับพี่ญี่ปุ่นรูปหล่อครับหรือว่าท้าวคำปุ่นขี่ม้าไล่งัวนะครับแปลคำถ้ำหรือว่าคำถ่ายทอดบอกสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมาเป็นภาษาบ้านๆนะครับมื้อนี้เสนอคำว่า กรรม นะครับ กรรมเป็นกำเนิดกรรมเป็นทายาทนะครับกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย นะครับ เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะครับ ผู้ใดกระทำ ดีก็ตามชั่วก็ตาม ผู้นั้นต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นนะครับ นี่คือเรื่องของกรรมที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ ถ่ายทอดบอกสอนไว้นะครับ ผมก็จะนำมาสรุปนะครับ กรรมเป็นกำเนิดกรรมเป็นทายาท นะครับคืออย่างก็คือเฮาเกิดมานี่มีกรรมนะครับมีกรรมติดโตมาเลยนะครับเป็นทายาทแห่งกรรมนะครับเฮาสร้างกรรมไว้แต่ก่อนก็ติดโตเฮามานำนะครับเกิดมามีกรรมเกิดมาตาตีบๆจังซี่นะครับก็เพราะกรรมหัวล้านก็เพราะกรรมผิวพรรณผ่องใส ก็เพราะกรรมนะครับ เป็นครูก็เพราะกรรมเป็นปลัดเป็นนายอำเภอ ทหาร ตำรวจก็เพราะกรรมนะครับเป็นคนจนเป็นชาวนาชาวไร่ เป็นมหาเศรษฐีเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ก็เพราะกรรมนะครับนี่คือกรรมเป็นกำเนิดกรรมเป็นทายาท นะครับ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัยนะครับเฮาประพฤติ ด้วย กรรมดีด้วยกายวาจาใจนะครับเฮาก็จะได้รับผลดีนะครับประพฤติกรรมบ่ดีก็จะได้ได้รับผลบ่ดี นะครับ นี่คือเรื่องของกรรมนะครับที่เพิ่นถ่ายทอดบอกสอน นะครับเจตนาว่าเป็นกรรม นะครับ ถ้าเฮาบ่เจตนานี่บ่แม่นกรรมนะครับ ถ้าเจตนาจังเป็นกรรมนะครับ กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลแล้วก็กรรมไม่ได้เกิดจาก ตัวเราเองบันดาล กรรมไม่ได้เกิดจากทั้งผู้อื่นและตัวเราเองเป็นผู้บันดาลนะครับ เฮาจะเคยได้ยินตลอดว่าโอ้ยเจ้ากรรมนายเวรเพิ่น มา หาจังสันจังซี่นะครับบ่แม่นนะครับ เฮาบ่มีเจ้ากรรมนายเวรนะครับบ่มีไผบันดาลกรรมให้เฮาได้นะครับแล้วก็เฮา อ่าบันดาลบ่ได้เป็นผู้บันดาลกรรมนะครับตัวนี้อาจจะเข้าใจยากนะครับว่าตัวเราก็กบ่แม่นผู้บันดาลกรรมนะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ากรรมมันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยปรุงแต่ง นะครับเราต้องมองไปถึงเรื่อง อ่าปฏิสมุปบาท นะครับอ่าคืออิทัปปยตาหัวใจปฏิจจสมุปบาท กรรมเกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งนะครับเรามองไปเป็นกลางๆนะครับ อ่า บ่มีหยังเกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยปรุงแต่งทำให้เกิดขึ้นนะครับอ่า อิทัปปยตาก็คือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะเกิดเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ครับนี่คือเหตุปัจจัยในการเกิดกรรมนะครับอาอย่างเช่นพยายามจะอธิบายเรื่องว่าเราไม่ใช่ผู้บันดาลกรรมนี่นะอย่างเช่นตาเข้าไปกระทบนะครับกับรูปนะครับก็เกิดการปรุงแต่งเกิดความพอใจหรือว่าบ่พอใจในรูปนั้นนะครับ แล้วก็เข้าไปยึดพอเข้าไปยึดนั่นแหละคือพื้นที่แห่งกรรมอ่านะครับเดี๋ยวจะได้อธิบายในในเรื่องของอ่าเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมต่อไปนะครับอ่านี่ขออ่าจัวหัวเรื่องกรรมหัวม่วนไว้ก่อนนะครับอ่าเพราะว่าเป็นแล้วก็เรื่องกรรมที่จะต้องรู้นะครับที่บุคคลควรทราบนะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่ามีอยู่หกอย่างนะครับพี่น้องอ่าผมจะอธิบายเป็นตอนๆนะครับสั้นๆเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับเอาสาธุครับพี่น้องสวัสดีครับ